ดิฉันอายุ 46 ปีค่ะ เมื่อเมษายนที่ผ่านมานี่นะคะ ประจำเดือนไม่มา กลัวว่าประจำเดือนจะหมดค่ะ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปตรวจภายในประจำปีมา คุณหมอก็ยังไม่ได้แนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคุณหมอ แต่เขาเองเนี่ยกังวลว่าประจำเดือนมันจะหมด
อายุ 46 ปีประจำเดือนขาด หลายคนใช้วิธีไปซื้อสมุนไพรขับประจำเดือนมากิน
อืม
อันนี้ไม่ควรนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า 46 ปีประจำเดือนขาด ไม่ได้แปลว่าฮอร์โมนลดนะคะ แปลว่าฮอร์โมนสูงก็เป็นไปได้
ค่ะ
ดังนั้นสรุปว่า 1 เดือนไม่มารอเดือนที่2เดือนที่2ไม่มาพบแพทย์เลยค่ะ
ค่ะ
เจอหลายรายเลย เพราะเข้าใจว่าตนเองเนี่ยหมดประจำเดือนไปซื้อยา ขับประจำเดือนมากินตกเลือดเลยค่ะ
ค่ะ
ตกรุนแรงเลย
อ๋อ
ดังนั้นประจำเดือนขาดอย่าคิดว่าตัวเองฮอร์โมนต่ำพบแพทย์ค่ะ และเมื่อแพทย์ตรวจดูแล้วโอ้โพรงมดลูกหนาเลยนะบางทีต้องปรับคือลดฮอร์โมนเอสโตรเจนลงนะคะ และประจำเดือนก็จะกลับมาปกติตามเดิม
ค่ะค่ะ
ประจำเดือนขาดอย่าคิดว่ามันปกตินะคะ แต่ยังไงก็ตาม1เดือนรอได้ค่ะ
<chuckles>
รอได้เป็นเดือนที่2นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า2เดือนไม่มา แต่ต้องระวังท้องด้วยต่างๆ
อ๋อ บางคน 46 ปีเนาะ อาจจะยังไม่ได้ทำหมันอืมๆๆค่ะ
46 47 ต้องระมัดระวังท้อง แล้วก็ต้องระวังว่าไม่ท้องปกติ เช่นท้องไข่ลมหรือท้องไข่ปลาอุกก็คือมะเร็งของโรคชนิดหนึ่ง
ค่ะ
สรุปอายุมากเนี่ย ประจำเดือนก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกสุขภาพ ถ้ามันขาดหรือมาไม่หยุดอันนี้ต้องพบแพทย์เลยค่ะ
อืม
รักคืออะไร